สวัสดีครับเพื่อนๆที่ตามรับชมรายการหลัง ซี เอช ครับผม วันนี้ผมอยู่ในเกม ROV ครับผมนะ เพื่อนๆไม่ต้องแปลกใจฮะ อ้าวเฮ้ยพี่หลังยังไงเนี่ยไม่ใช่ครับ คนเรามันก็ต้องเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะครับ เมื่อก่อนผมก็เคยเล่นนะเกม ROV แต่ผมเห็นว่ามันจะต้องแบบพอเล่นแล้วมันคอยจะเสียเงินเติมอยู่เรื่อยอะอดใจไม่ไหวอะ skin สวยๆแบบเนี้ยอย่างเงี้ย อะไรแบบนี้นะครับ ผมก็เลยหยุดเล่นไปนะครับ แล้วก็ไม่อยากไปต่อล้อต่อเถียงนะครับไม่ย่อยใหญ่ไม่ค่อยได้เล่นกับจะเรียกอะไรอ่ะไม่ค่อยได้เล่นตัวที่ตัวเองอยากเล่นนะครับ ก็เลย หยุดไปนานมากๆครับนะคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกเลยน้องๆครับ ก็คือจะ เล่น ROV ให้น้องๆเล่นกับเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะก็มีคนขอเข้ามานะบอกพี่ลังเล่น ROV หน่อยเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยครับ มาครั้งแรกๆเนี่ยเดี๋ยวผมขอวอร์มเป็นแบบธรรมดาก่อนนะก็อยากเล่นตัวที่ตัวเองเล่น นะครับไม่อยากจะไปลงแรงไม่อยากจะไปอะไรมากนะครับอ้าว อือหือแล้วตอนไหนก็ไม่ส่งนะครับมาส่งตอนนี้ด้วยฮะ ไปจับคู่กันเลยฮะก่อนอื่นเนี่ยผมต้องเท้าความก่อนเลยว่าผมเนี่ยเป็นคนชอบเล่นสาย mage มากๆนะและตัวแรกที่ผมเล่นเลยก็คือเป็นอิลูเมียครับ อิลูเมียเนี่ยผมเล่นตั้งแต่นานมากๆนะครับผมรู้จักเกม ROV นะครับ อ่าตัวแรกเล่นตอนแรกเลยที่ผมซ้อมเนี่ยที่ผมเริ่มเริ่มเล่นน่ะคือหลานชวนเล่นครับ ก็เล่นพวกยอนเล่นพวกอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วผมเป็นคนที่ชอบเล่น mage ครับโดยเฉพาะอิลูเมียฮะ คือตอนนั้นเห็นว่าสวยดีครับนี่ฮะ วันนี้ครับ เดินก็สวยอะไรก็สวยอะทุกคนเออนางคือแบบงามมากๆอ่ะนางคือราชาครับแต่ผมจะใช้ skin ร่างต้นนะเป็นร่างต้นครับ คือเป็นว่าผมรู้สึกว่าสวยนะครับ สวยกว่าร่างน้ำแข็งนะจะเอาร่างน้ำแข็งดี เอาร่างน้ำแข็งแล้วกัน นะ จะได้ดูแบบมีเสน่ห์นิดนึงโอเคฮะนี่แบบนี้เลยคือนางแบบ ดูสวยอะครับเป็นคนชอบแบบความสวยงามนะก็เลยเล่นอิลูเมียครับแล้วก็ชอบนักเวทเกือบทั้งหมดเลยนะครับ วันนี้ครับในการกลับมาเล่นอีกครั้งก็ เดี๋ยวเรามา เล่นสายเวทครับเล่นแบบนี้ไม่จำเป็นจะต้องเขาเรียกว่า ก็เล่นตามสไตล์เราครับ
รับสู่ อาร์ โอ วี
เพราะเราไม่ได้ลงแรงไม่ได้อะไรนะเล่นปะล่ะเรานี่แบบว่าเราเล่น ห้า วี ห้า ไง ธรรมดาไง นะ ใครก็จะมาบังคับเราไม่ได้ใช่ไหม
ศัตรูไปด้วยกัน
อ๋อ เราจะสู้ไปด้วยกัน ภาพเนี่ยทำสวยมากๆนะทุกคนบอกตรงๆเลยผมยังเดินไม่เคยเดินทั่วแมปสักที รู้สึกว่ามันเดินเร็วขึ้นปะอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนพ่อมดครับอือหือ จำได้เลยครับโดนพ่อมดนะเป็นตัววีแบบนี้อ่ะฮะอย่าอย่า อ๋อมันยิงแบบนี้เนาะ โอ้ยอย่าไม่ชินครับ ยังไม่ชิน ยังไม่ค่อยรู้ skill ครับนี่ฮะ โดน double shot ไปครับ อะไรอะตายกันแล้วเหรอ ถามจริง ตายกันแล้วเหรออ๋อมี stack ฮะ ไม่ได้เล่นนานครับมี stack ครับผม อิลูเมียมี stack ทุกคนอะไรยังไงอะ
An ally has been defeated.
อย่า ฟับโดนนี่ฮะอ๋อ stun ครับ นะต้องเรียนรู้กันใหม่ครับอุ้ยติดติดติด
Enemy double kill.
ไม่ตามไม่ตามไม่ตามเราจะไม่ยุ่งครับ ติดครับแต่ตรงนี้ไม่ติดนะฮะ นี่ครับสะบัดออกไปทีนึงแล้วก็ยิงครับอย่าจะตายนะครับผมอย่านะอย่านะ
An enemy has been defeated.
ว่าไปนั่นเลยฮะเราจะยังไม่ อะไรทั้งนั้นนะ
An ally has been defeated.
เราจะเฝ้าเลนครับ เรามีเราเป็น mage ที่ดีเราต้องเฝ้าเลนครับใครอยากคิวคิวกันไปครับสกอร์สองสามฮะแล้วมาทำอะไรตรงนี้ ฮะโอ้โห จะไปไหนก็ไปทางนู้นนู่น นะครับนี่นะฮะขอเติมเลือดหน่อยดีกว่า เป็น mage บางๆนะครับหุ่นเพรียวๆอย่างนี้ครับ ไม่ได้เลยครับนี่ครับ อ่า มาแล้วครับยิงฮะสะบัดหนึ่งทีครับแล้วซ้ำต่อด้วยนี่ฮะโดนครับ ปึ๊บเราไม่สนใจฮะ เราคอยเคลียร์คลิปข้างบนข้างบนมีมีเขาเรียกว่ามีประเด็นนะ
What's mine is mine.
ข้างบนมีประเด็นครับ จริงๆผมชอบรองเท้าวิ่งไวนะจับไปช่วยก็กวนเลนตัวเองครับอย่าเลยเขาดันไปขนาดนั้นแล้วแม็กเอาอยู่ครับ คิดว่านะก็เรียกได้ว่าค่อนข้างตื่นเต้นนิดนึงนะทุกคน นี่ครับเนี่ย นี่ครับอิลูเมียฮะแต่อย่าลืมนะครับผม นะก็ไม่ต้องดราม่ากันนะทุกคนเล่นดีไม่ดียังไงก็ ชัดครับชัดครับสองช็อตครับโดดไปเลยครับเด้งครับเด้ง โดนแบบนี้เด้งฮะ เด้งไปดินี่อะไรกันครับเขาเกิดอะไรขึ้นฮะ ขอส่องหน่อยครับมีใครจะตายไหม ฟับซัดเลยครับผม บุ้มโอ้โหติดเกาะครับรอดไปได้ครับ
Enemy has been defeated.
อื อนี่นะฮะที่ผมชอบอิลูเมียครับ
An ally has been defeated.
ปืน ใหญ่สถานโลกาครับทั่วแมป
An ally has been defeated.
ครับ ปล่อยครับแบบนี้ครับนี่เราอยู่เลนกลาง ยังไงเพื่อน ยังไงเพื่อนเฮ้ย ยังไงครับ โดนยิงเลยโดนยิงตูดเลย อ่ะรู้สึกว่า รู้สึกว่าด้านบน ยังไงอ่ะตายไปแล้วเหรอ
They will regret this.
ไปไหน หมด นะครับปล่อยให้หมีมาตีป้อมได้ไง ทุกคน ทำไมทำแบบนี้ครับเฮ้ยผมลืมปิดไมค์เอ้ยลืมปิดลำโพงครับ ทำไมก็ต้องให้เปิดด้วยนะลำโพงเนี่ยเปิดตอนแรกให้เปิด นี่ครับ ทำไมอ่ะ ผมจะปิดครับ ก็ไม่ให้ปิดนะล้มเหลวนะครับไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะ นี่แหละเป็นซะอย่างนี้ฮะ รู้จะเปิดทำไมครับ เนี่ยแล้วทำไมตรงนี้ไม่ตีเข้าไปมังกรเนี่ย ตรงนั้นมีประเด็นกันโดนยิงเลยครับผมบึ้ม มีประเด็นโนเนียครับต้องยิงครับอันตีช่วยฮะ ให้เกิดการสตันครับ
An ally has been defeated.
ปิดลำโพงฮะ
An enemy has been defeated.
มันก็บอกว่าล้มเหลวครับ นะโดยการช่วยเหลือของเราอ้าวทางนู้นพอลงมาปุ๊บทางนู้นมีประเด็นครับ แม่ขาดคนสวยไม่ได้แหละครับ
An ally has been defeated.
ไม่สนละ ตามสบายเลยครับคุณจะตีกันยัง
An ally has been defeated.
ไงอุ้ยอย่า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 
Enemy double kill.
มาวัดกันสักทีครับพอมดครับ
An enemy has been defeated.
ปล่อยมั่วเลย นะครับ ตายครับ นะ ข้างล่างตายหมดครับ เหลือผมฮะ เหลือผมคนเดียวเหลือสาวสวยที่สุดในโลกอยู่คนเดียว นั่นก็คือผมนั่นเอง หนีตีนะครับผม เขาจะรีบบวกกันไปทำไมครับผมไม่เข้าใจเลยครับทุกคน นะ นี่ฮะผมไม่สนใจครับ ป้าผมได้เจาะเกราะมาแล้วทุกคนถ้าจำไม่ผิดมันคือการเจาะเกราะโอ้โหมาเป็นฝูง วิ่งมาทำไม ห้าวเหรอ ห้าวเหรอครับปล่อยอันตีใส่ด้วยนี่ยังไงล่ะ โหครับโหอันตีนี่ห้าสิบวินาทีเลยเหรอผมต่อไปผมไม่ปล่อยตรงเด่นละทุกคน
I'll grace them with my presence.
มันเป็นอะไรที่ ข้างล่างมีครับ อ่าข้างข้างบนมีประเด็นนะ จริงๆผมไม่ค่อยชอบตัววาร์ปนะผมบางทีผมก็ไม่ได้ใช้นะผมใช้ไม่ค่อยเป็นนะทุกคน วิ่งมาทางนี้มา วิ่งมาทางนี้มา เฮ้ยทำอะไรเพื่อนผมโทษโทษยิงเอาดิไปไหนแล้วอ่ะ อืมวิ่งตามเพื่อนผมเปล่า อย่านะอย่านะ เฮ้ยมึงอยู่เลนมั่งได้ไหมอะ ฮะ มึงอยู่เลนมั่งได้ไหม แม็ก คือ
Ally has been defeated.
ครับ คือคือคุณอยู่เลนมั่งได้ไหม นะ นะครับดันไปดิครับนะถ่ายป้อมไปดิมาโท นะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเล่นเป็นอาวินแล้วเป็นอย่างนี้ครับ ของมันจะขึ้นนะทุกคน
Enemy has been defeated.
เราจะต้องเล่นด้วยความใจเย็นนะฮะ เราจะไม่ใจร้อนครับตายอีกแล้วครับ ฝั่งเราขยันตายครับยิงอันตีครับ ให้สะดุดอยู่ในป้อมครับอย่าได้อุ้ยสองตัวสองตัวทุกคนสองตัว สองตัวสองตัวสองตัว นะครับเดินตรงเหน่งไม่ได้ตรงตรงตีตรงดีตรงดีไม่ได้ครับ ตรงตี ตรงห้าไม่ได้ครับ
Your tower has been destroyed.
ฟับมาตรงนี้ครับยังไงครับ ฟึบฟึบฟึบอ่าเขาตายหมดแล้วครับผม ยังครับเขาเล่นกันยังไงเอ่ย ยิงเนี่ยครับผมรออะไรครับปัดปัดฟับเรียบร้อยครับ
Enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ยิง ครับ ยิงครับ เกือบครับมาทำไมตรงนี้ครับฮัลโหลยิงครับ เราอยู่ในป่าครับไม่มีใครเห็นครับได้เปรียบ
Your team has destroyed a tower.
นี่ครับ เอาที่เฮ้ยป้อมนะครับเฮ้ยเขาไปวิ่งอะไรในนั้นอ่ะฮัลโหล โอ้ยเลนกลางครับ แหมไม่อยากจะพูดเลยนะปล่อยครับ นี่ฮะเอาให้ดิ้น ครับ
Your tower has been destroyed.
โดนเลยครับไม่มีใครดูเลยครับผมเลน กลางฮะโดนถ่ายป้อมเลยครับ
Your team has destroyed a tower.
ทางนี้ก็กวดกันไปครับ โอ้โห
Grace them with my presence.
นี่มันอะไรกันเนี่ย ป้อมที่รักของฉันโดนตีแตกไปแล้วครับ และนี่ครับ
An enemy has been defeated.
เขาทำอะไรกันครับ อือหือ แล้วตรงนั้นเขามีประเด็นข้างบนครับท่าทางเขาจะรวมตัวกันมาเอาป้อมบนเราอีกแล้วครับข้างล่างไถไปเลยฮะนั่นแหละถูกต้องครับผม ไถเลยครับไถเลยนี่ครับเขาวิ่งกลับมาเลยครับ หมีทำอะไรเอ่ย นี่ครับอันนั้นแอบครับมีแอบครับแอบในป่าทุกคน แอบในป่า นี่ฮะ มาแล้วครับมาหน่อยดิ ยิงครับ
An enemy has been defeated.
โอ
An ally has been defeated.
้ตายอีกแล้วครับ อุ้ยมีประเด็นครับ เขาทำอะไรกันอ่ะ
An enemy has been defeated.
นี่ครับอันตีดีครับรออะไรฮะบึ้ม โดดหลบครับแต่ตายไปหนึ่งครับบอกแล้วฮะ
Defeated an
ตายไปหนึ่งครับ ดันไปเพื่อนดันไป นั่นแหละครับผมนะฮะปล่อยโดนทางนี้ไปโดนทางนู้นครับอุ้ยตัวอะไรโผล่มาตรงนี้ครับตกใจ ฉันตกใจครับ
An enemy has been defeated.
เรียบร้อย ฮะ ไฮยาเตะครับ เก็บอ่าเขาเรียกอะไรนะคิวเลนไปได้ครับ แหม่เลนผมนี่ไม่ค่อยมีคนดูแลเนาะ นี่เป็นเลนของอ้าวเฮ้ยตกใจฮะมายังไงอย่างนี้ครับเอาปล่อยมั่วเลย ปล่อยมั่วเลยทุกคน
Executed. Your team has destroyed a tower.
โดนแล้วครับงานนี้ฟับ
An ally has been defeated.
อือหือ
Team has destroyed a tower.
นี่ครับ เฮ้ยวิ่งไปไหนอะทุกคน
Ultimate.
เฮ้ยบอทปะเนี่ยมันวิ่งไปไหนทุกคน
An ally has been
เจอกันตีทำยังไง บุ้มหัวแตกครับคาตาเลยครับผม กลับบ้านฮะเฮ้ย มันวิ่งเลยผมไปไหนอะทุกคนเห็นป่ะเมื่อกี้นะครับไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นนะฮะผมว่ารีบดันป้อมแล้วรีบจบดีกว่าครับ ว่าเหมือนเล่นกับบอทนะทุกคนนึกมันยังไง บอทหรือคนคนหรือบอท ตกใจครับนี่เกิดอะไรขึ้นครับวิ่งเราไม่สนใจเราเลยนะวิ่งเลยเราไปเลยครับ เฮ้ยงงแล้วถ้าเกิดเกมนี้เสียงเนี่ยอาจจะไม่ชัดเจนนะเพราะว่าไม่รู้เป็นไรครับผมใส่หูฟังไม่ได้นะใส่หูฟังแล้วมันไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยครับสำหรับเจ้าเกม ROV นะ เฮ้ย ยังงงไม่หายครับนี่ครับเฮ้ยหมีวิ่งไปไหน ฮัลโหล นี่ครับหมีวิ่งไปไหนอะทุกคนนี่ครับ ไอตัวนี้ต้องจักวิ่งกลับครับ นะ ดันดำนะครับแต่ไอหมีตัวตะกี้ครับ งงฮะแต่รู้สึกว่าลูเมียนี่จะใช้ไอ้นี่น้อยลงนะทุกคน เขามีประเด็นกันอีกแล้วครับ เขามีประเด็นกันอีกนะครับ ข้างล่างฮะเล็งเป้าครับไหนฮะ อืมอืมอืมวิ่งเลยกันไปเลยกันมาครับทุกคนดูนะฮะ ผมถึงได้งงครับนี่ครับ ทางนี้วิ่งหนีครับแต่ทางนี้วิ่งเลยมาไหนเลยนะครับ
Your team has destroyed a tower.
นี่ครับ นี่ครับอ้าวดูวิ่งทำอะไรกันครับ เวรกรรมดูข้างบนบ้างครับ ฟ้าบไหนเอ่ย อยู่ไหนกัน นู่นครับบนสุดนี่ครับ เขาวิ่งกวดกันครับแล้วก็วิ่งเลยกันไปเลยกันมาฮะ หายไปแล้วครับเกียรดูครับไปดีกว่า
I'll grace them with my presence.
เฮ้ยคิวเลนครับคิวเลนฝั่งเราป่ะ ฮัลโหลใช่ด้วย เนี่ยครับเฮ้ยมันวิ่งไปไหนครับ มาแล้วครับคิวเลนครับฝั่งฝั่งตรงข้ามครับ งงฮะ งงที่สุดครับ งงถึงงงที่สุดเอามาทำอะไรป้อมเราอีกครับตรงนู้นครับ ป้อมบนครับ ไม่สนใจแล้วครับไถเลยครับ อือหือ ผมก็ไม่ได้ตั้งค่าอะไรนะไปตีไปตีหมดเฉยเลยครับไปตีบอทเฉยเลยครับ
Has destroyed a tower.
ฟับ ฟับแทงแล้วไง เฮ้ยนี่มึงอย่าล้ำหน้านะครับไม่ได้ครับ อ้าวปล่อยผิดปล่อยถูก
An enemy has been defeated.
ยิงฮะ
Your tower has been destroyed.
ยังไงฮัลโหลโดนครับอุ้ย ปล่อยมั่วเลยครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยาอยาอยาเพื่อนอยา นี่ครับชัวชัวครับ เขาดูแบบอ้าวเฮ้ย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  ปั๊บไปแล้วเพื่อน ยังไงขอทิ้งเถอะบุ้ม เร็วเพื่อนเร็วมันจะแตกแล้วเร็วเร็วเร็วอย่า
Defeated.
อย่าทำฉันวิ่งเลยไปไหนไม่รู้ ไปก่อนแล้วครับ โอ้โห เฮ้ยรอดมาได้ไงวะรอดมาได้ไงฟะเนี่ย นะครับกลับบ้านก่อน แม่วิ่งเลยกันไปเลยกันมาครับนี่ตกลง มันเกิดอะไรขึ้นครับ
An ally has been defeated.
ตกลงมันเกิดอะไรขึ้นครับ
Double kill.
โอ้โหแบบนี้ครับงงเลยครับ เก้าวิฮะ โดนไล่แล้วครับเดี๋ยวพอเขาหยุดบวกกันปั๊บนี่ ผมทิ้งยันแม่อุ้ยไม่ใช่ยันแม่ครับแหมเหมือนยันแม่ผมทิ้ง skill ของอิลูเมียครับบวกเลยนะเนี่ยครับวิ่งสวนกันไปอีกแล้วครับเอาวิ่งสวนกันไปอีกแล้ว เฮ้ย อะไรกันฟะ
They shall suffer my wrath.
ปวดหัวครับ เดี๋ยวนี้อาวีเป็นแบบนี้ทิ้งเลยครับผมกำลังเกาะกลุ่มครับนี่ฮะ เรียบร้อยครับ
Honor is rightfully mine.
เอ อตายไปหนึ่งครับ ให้รู้ซะมั่งว่าแม่เห็นทุกอย่างครับ เออแม่เห็นหมดนะ อยู่ตรงไหนแม่ก็เห็นอ้าวไม่อ่านหมีหมีหมี ทิ้งมั่วนะครับผมยิงทิ้งยิงขว้างครับ นี่ครับเดี๋ยวผมเอาตรงนี้ดีกว่านะทุกคน รู้สึกว่าไม่มีใครนะครับไม่มีใครฟาร์มครับ อิลูเมียฟาร์มซะงั้นนะครับเออมาดิไม่สนแล้วครับไม่สนโลกฮะเจอแบบนี้งงครับ จัดไปครับ เออแปลกดีฮะเรียบร้อยครับได้ buff มาแล้วครับพอหมดว่าไง เกาะกลุ่มแล้วครับผมขอเล็งหน่อย โอ้ยเลือดอย่างน้อยครับบวกงี้ครับบวกอย่างนี้ครับพอหมดเสร็จแน่บึ้ม ไม่ได้ใครเลยครับผม
Been defeated.
แต่เป็นตัวช่วยครับเราเป็นตัวช่วยเราเป็นตัวช่วยจริงๆเราก็ไม่ได้กะอะไรแล้วครับมันไม่โดนเองนะทุกคน
Ally has been defeated.
เฮือเสียงเฮือ ดูดีครับเราต้องแอบอยู่ตามป่าครับทุกคนครับ นะรอ skill รู้สึกว่า skill มันจะเต็มเร็วนะครับเนี่ย เฮ้ย buff แดงไม่เอาครับเอาครับเราแอบในป่าครับตรงนี้กำลังโนเนียเลยครับเป็นกลุ่มเลยครับกำลังลุมเพื่อนแล้วครับ ยังไงเพื่อนเข้าไหมครับไอ้ตัวนี้ยังไงครับ
Ally has been
โอ้เพื่อนตายแล้ววิ่งสวนกันไปครับเอาวนกันไปวนกันมาครับงง เอางงครับแห่มาตรงนี้แล้วครับ เอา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  เอาครับสามไล่สองฮะสี่ไล่สองครับผมเกิดอะไรขึ้นเนี่ย นี่ครับคิวเลนไล่คิวแบบคิวจริงๆฮะเราอยู่ตรงนี้อ้าวเฮ้ยตรงนั้นมัวดูเขาเพื่อนครับ ต้องมาช่วยโอ้โหข้างล่างครับ โทษทีเพื่อนผมผมดูเพื่อนไปหน่อยครับนะทุกคนครับบอมแตกเลย
Destroyed.
โอ้ยถ้าเขารู้ถ้าคนอื่นมาดูคลิปผมนี่มันด่าผมตาย บอกมึงดูดูอะไรเนี่ย เดี๋ยวดูเดินครับโคตรช้า ฟาร์มดีกว่าครับ นะ นี่แหละครับจริงๆอันนี้ก็ไม่ได้ตั้งใจเล่นเท่าไหร่นะครับแต่ก็ถือว่ามันเป็นเกม ห้าวี ห้า ธรรมดาไงใช่ไหมเราก็ไม่ได้ซีเรียสใช่ไหม นี่ครับ buff แดงครับเอาหมดแล้วครับเรียกได้ว่า ฟาร์มไม่ต้องใช้ครับทิ้งครับยานแม่เอ้ยไม่ใช่ทิ้งอีลูเมียไปก่อนเลยครับให้เกิดการ stun และตกใจกลัวครับ นี่ฮะ รู้สึกว่าศัตรูจะไม่กลัวนะครับทุกคน ศัตรูบอกเฮ้ยจิบจิบ
An enemy has been defeated.
นี่ครับ แม็กเราเริ่มคิวได้ครับ ยังไงครับฮัลโหล เดี๋ยวหมีฮะ เราก็ยัง ฟาร์มต่อไปครับ อยากจะรู้ว่าสมัยนี้อิลูเมียนั้นแรงแค่ไหนนะครับ เป็นตัวที่ผมชอบมากๆนะครับเล่นในช่วงยุคแรกๆครับอ่าคิวเลนครับเห็นไหมครับจริงๆแล้วทีมเราชนะอยู่แล้วครับ นะครับวิ่งกันไปวิ่งกันมายังไงทีมเราก็ นะครับได้เปรียบอะครับนะ เราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปอะไรมากครับ เนี่ยครับ ROV นะ
They will regret this.
ปั่นครับนี่ครับเขาเรียกปั่นนะครับ เออ
Team has destroyed a tower.
กลุ้มใจครับ ดูครับไล่มันมาตามมานี่ลงมานี่ลูกคิวเรียนลงมานี่ลูกเดี๋ยวป๊าป๊าช่วย ฟับตามมาเป็นฝูงก็ปล่อยครับแบบนี้ครับวิ่งกลับทันทีฮะ คือเราคิวเลนแล้วก็ตามครับ เรียบร้อยฮะสุดยอดคิวเลนโคตรเก่งอะครับคุณทำได้ยังไงอ่ะแล้วมึงหนีเลยมึงทิ้งกูเลยมึงทิ้งกูเลยกูไปแล้ว ยังไงปับบุ้มแตกครับ เจอเจออิลูเมียยันแม่ครับนี่เขาเรียกว่ายันแม่ตัวจริงฮะยันแม่นี่คือหลายๆคนมาดูแบบเฮ้ยดู ROV แต่พี่หลังไปเอายันแม่มาจากไหนยันแม่ก็คือจากเกม
Destroyed a tower.
<laughs> นะครับยันแม่ก็เกม War Robot แหละครับ นะฮะก็คือทิ้งยันแม่มาจากฟากฟ้าครับแต่ยันแม่นะทิ้งจุดเดียวครับอันนี้โคตรแม่ครับ ยานโคตรแม่ทิ้งแม่งห้าจุดเลยครับผม นะครับ คนอยู่ตรงไหนทิ้งมันตรงนั้นนะครับอุ้ยโดนยิงครับอย่ายิงฉันอุ้ยโดนยิงตูดไม่เกรงใจ เรียบร้อยครับชนะไปฮะก็ได้ว่าสนุกสนานพร้อมกับการงงนิดๆนะครับทุกคนก็เป็นอะไรที่สนุกมากๆนะครับแล้วก็ผมก็จะเล่นให้เพื่อนดูบ่อยๆนะก็จะเป็นการสอดแทรกนะครับจากคลิป War Robot เดิมๆนะ <coughs> ของ War Robot ก็ลงตอนเย็นไปเกมอื่นๆก็ลงช่วงเช้าช่วงอะไรแบบนี้นะครับเพื่อให้เกิดความหลากหลายในช่องเนาะแล้วก็จะมีเกมอื่นๆด้วยนะครับถ้าถูกใจเกมไหนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคอมเมนต์เข้ามาครับถ้าอยากเล่นด้วยเนี่ยเราจะได้ไป stream ในช่อง RSG หลัง stream เกมแทนนะครับ ดีปะล่ะนะครับสำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับยี่สิบนาทีกันเลยทีเดียวโอ้โหคลิป ROV นี้คลิปนานนะเนี่ย นี่ เอ็ม วี พี ด้วยดูดิ ไม่อยากจะเชื่อเลย นะครับ นะครับอย่าลืมนะคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะติชมกันจะถ้าเกิดมีคนเล่นเยอะๆก็คอมเมนต์มาครับแล้วเราก็จะไป stream กันในช่อง RSG หลัง stream เกมนะ นะครับไม่ใช่ช่องนี้ครับช่องนี้ไม่ค่อย stream ครับไป stream ช่องนู้นนะ ไปก่อนแล้วครับผมบ๊ายบายกับสาวสวยครับอิลูเมีย สวัสดีครับผมไว้เจอกันครั้งหน้ากับ ROV